เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนทุกคน เรากลุ่มไร้สาระมีสมาชิกดังต่อไปนี้ 1. นายไพศิษฐ์ล้อมโฮม 2. นางสาวพัสราจตุเจริญ 3. ดิฉันนางสาวเจนนิพิษเจริญรักษา วันนี้จะมานำเสนอบทความเรื่องไวรัสม้าโทรจัน คอมพิวเตอร์ไวรัสเป็นชื่อเรียกสำหรับโปรแกรมประเภทหนึ่ง ที่มีพฤติกรรมคล้ายๆกับไวรัสที่มีเชื้อโรคที่สามารถแพร่ เชื้อได้และมักทำอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตที่มันอาศัยอยู่ ซึ่งแตกต่างกันตรงที่ว่าไวรัสคอมพิวเตอร์เป็นแค่เพียงโปรแกรมเท่านั้นไม่ใช่สิ่งมีชีวิต
สำหรับมาโทจันนะครับมาโทจันเป็นโปรแกรมที่สร้างมาให้เหมือนโปรแกรมธรรมดา วิธีการทำงานของมันก็คือหลอกให้ผู้ใช้ กดทำงาน แล้วก็จุดประสงค์ของมันก็ขึ้นอยู่กับผู้เขียนครับว่าจะต้องการจะทำอะไร อาจจะเป็นการเข้าไปขโมยข้อมูลก็ได้ หรือว่าเป็นการทำลายข้อมูลก็ได้ครับ
ค่ะม้าโทรจันนี้นะคะ ถือว่าไม่ใช่ไวรัสนะคะ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ถูกเขียนขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องเข้าไปติดตั้งโปรแกรมนะคะ แต่จะใช้ความรู้เท่าไม่ถึงการของ ผู้ที่ใช้นะคะ เป็นตัวแพร่ระบาดซอฟต์แวร์ค่ะ ค่ะ กลุ่มของเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ